อันนี้ที่ ที่อยากจะ อันเนี้ยสามารถทำเป็นวิจัยได้นะครับ การการจัดการชั้นเรียนเนี่ย จะมี concept หลักๆอยู่สี่ concept อันแรกก็คือเสริมสร้างวินัยเชิงบวกนะครับ แล้วก็ความเป็นพลเมือง บรรยากาศในชั้นเรียน นะครับ บรรยากาศทางกายภาพสังคมจิตวิทยาและก็ระบบการดูแลช่วยเหลือการเรียนรู้และก็บุคลิกภาพและการปรับตัว อันเนี้ยสามารถ ทำวิจัยได้ทั้งหมดเนี่ยห้าหกเรื่อง เช่นการเสริมสร้างวินัยเชิงบวก พอวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาเข้ามาปุ๊บเนี่ย ใช่ไหมครับ เราบอกเลยว่าลูกมาเรียนหนังสือตรงนี้มาโรงเรียนเนี่ยนะ มันสนุก น่าเรียน ลูกอยากจะทำอะไรบ้าง ลูกเขียนมา ให้เด็กเขียน ใช่ไหมครับ แล้วก็บอกว่าอันนี้คือสิ่งที่ลูกคาดหวังนะ สิ่งที่โรงเรียนคาดหวังลูกคืออะไร เราก็เอาสิ่งที่โรงเรียนคาดหวังให้ แล้วก็เอา สิ่งที่โรงเรียนคาดหวังกับสิ่งที่เด็กคาดหวังเนี่ย เอามาสังเคราะห์บูรณาการเหลือประมาณไม่เกินสิบข้อ ตรงนี้เป็นข้อตกลง ตรงนี้ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า declaration เพราะว่าเวลาประชุมสุดยอดผู้นำ ของอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทางอาเซียนทางอะไรเนี่ยเขาจะมี declaration ออกมาก็คือเขาเรียกเป็นข้อตกลงนะครับ แม้แต่เนี่ยของพระพุทธศาสนาเชิงพุทธอะไรต่างๆเนี่ยที่ประชุมไปเมื่อเร็วๆเนี่ย นะที่มหาจุฬาจัดวิสาขาโลกเลยก็มี declaration ออกมา ตอนนี้ฝรั่งเนี่ย เมื่อมีข้อตกลงแล้วเขาเอาไปทำไมครับ เอาไปปฏิบัติ ใช่ไหมเวลาที่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมาฝรั่งเขาจะพูดว่า what is declaration มันผิดข้อตรงไหน มันไม่เป็นไปตามข้อตกลงตรงไหน ของเราเนี่ยเราต้องมีมีข้อตกลงไว้ใช่ไหมอันนี้มันสร้างวินัยเชิงบวก อันนี้เวลาเด็กเขาทำ ประพฤติปฏิบัติเนี่ยไม่ตรงใช่ไหมครับ ไม่ตรงตามข้อตกลงปุ๊บเราก็ทำไมครับ เราก็สามารถที่จะบอกเอาลูกไปดูซิที่เราตกลงกันไว้อะที่ลูกไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงเนี่ยมันข้อไหนของลูก ใช่ไหมครับ จากนั้นแล้วทำไมครับ เราก็ถามเขา เขาก็จะบอกว่าเขาผิดตรงนั้นเพราะเหตุผลอะไร ขณะที่ที่เด็กเขาประพฤติไม่ปฏิไม่ปฏิบัติตามนั้นตามข้อตกลงเราก็โกรธใช่ไหมอารมณ์ก็เกิดขึ้น พอไต่สวนอะไรต่างๆพอถามปุ๊บจะทำโทษ ใช่ไหมทำโทษ ตีเนี่ยผมยังบอกต้องตีได้ ผมไม่เห็นด้วยที่กระทรวงมาบอกว่าห้ามตีเด็กอ่ะผมไม่เชื่อมสวยังสอนว่าต้องตีเด็ก แต่เขาตีด้วยปัญญาตีด้วยความรักใช่ไหมตอนนี้พอถามปุ๊บมันเป็นการเคารพสิทธิผู้เรียนไงเพราะเราสอนเรื่องอะไรความเป็นพลเมือง เด็กจะเกิดพฤติกรรมการพลเมืองทันทีเลยจากกระบวนการตรงนี้อ้าวถ้าทำโทษ คุณจะเธอจะให้ครูตีกี่ที เด็กผู้ชายเนี่ยถ้าบอกห้าทีก็ห้าทีเด็กผู้หญิงนะจากที่เราสังเกตมาสามทีได้ไหมอาจารย์แล้วต้องตีตรงนี้นะอย่าไปตีตรงนั้นอะไรเงี้ยแกก็จะมีเงื่อนไขเรายอมทั้งนั้นตีทั้งนั้นแหละมาจากนั้นแล้วทำไมรู้ไหมครับ ไม้เรียวเขาเนี่ย ที่มสวเขาสั่งสอนมาเนี่ย เอาผ้าพัน แล้วก็ใส่ตู้ใส่กุญแจ จากนั้นแล้วทำไมครับพอตกลงกันแล้วใช่ไหมจะตีห้าทีไหมก็หากุญแจหากุญแจไอ้ความโกรธเป็นไงครับ มันลดลงปัญญามันมาใช่ไหมแล้วก็ได้กุญแจมาแล้วไปขายตู้มาได้ไม้เรียวมาแล้วยังตีไม่ได้นะ เอาผ้าออกก่อนแล้วก็เงื้อไปเนี่ยถามตัวเองว่าฉันตีเขาด้วยความรักหรือเปล่า ถ้าตีไปเถอะตีด้วยความรักไม่เคยขึ้นหน้าหนึ่งอะถ้าตีด้วยอารมณ์ขึ้นหน้าหนึ่ง เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมวิธีที่เขา เขาบอกว่าตีเด็กเนี่ยอันนี้ไม้เรียวเขาตีอย่างนั้นจริงๆนะครับที่เขาสอนไว้นะครับไม้เรียวเนี่ยยังต้องใช้อยู่เมื่อประกาศเลิกไม้เรียวเนี่ยผมไม่เชื่อไม่จริง เห็นไหมครับอันนี้สำคัญแต่มันต้องทำอย่างนี้ใช่ไหมแต่ทุกวันนี้วิชาครูไม่ทราบมาจากไหนเวลาไปโรงเรียนผมตกใจมีไม้มะยมยังท่อแป๊บวางตรงเนี้ย เยอะไปหมดเลยอ่ะ บางทีไม่ทันใจเอากระมังโขกหัวสิ อันเนี้ย อันนี้เป็นสิ่งที่ทำไมครับนี่เขามีวิชาครูนะวิชาครูของเขาเห็นไหมแต่เนี้ยอย่างเงี้ยถ้าเราทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ดูพฤติกรรมตรงนี้หนึ่งเทอม เด็กของเราเนี่ยที่ conform ตามไอ้ข้อตกลงตรงนี้มีจำนวนเท่าไหร่ แล้วไม่ปฏิได้ปฏิบัติตรงนี้แล้วก็ที่ไม่ปฏิบัติมีเท่าไหร่อันนี้เป็นงานวิจัยไหมครับ แล้วสร้างวินัยเชิงบวกหรือเปล่า เป็นไหมแล้วมันจะสร้างความเป็นพลเมืองของเด็กไหมตัวแปรตามก็คือ การสร้างวินัยเชิงบวกแล้วก็ความเป็นพลเมืองใช่ไหม บรรยากาศการเรียนรู้ เห็นไหมบรรยากาศการเรียนรู้เนี่ยมันมีสามตัวที่ผมทำวิจัยเนี่ยตอนนั้นทำให้กับสกอเนี่ยเนี่ยงานอันเนี้ยไม่ทราบว่าเผยแพร่ไปขนาดไหนมีทางกายภาพมีสังคมมีจิตวิทยา กายภาพก็คือเขาเรียก antecedent ก็หมายความว่า ครูจะต้อง set up ก่อนที่นักเรียนกับครูจะต้องมาพบกันก็หมายความว่าเราต้องทำห้องเรียนให้ทำไมครับเรียบร้อยเหมือนศูนย์การค้าเคยไปศูนย์การค้าไหมเปิดสิบโมงครึ่งเนี่ยพนักงานเข้าไปตั้งแต่เก้าโมงครึ่งหรือสิบโมงเขาต้องไปทำไมไปทำอะไรให้เสร็จเรียบร้อยไหมเข้าของอยู่ในทำไมครับ ในบริบทที่มันนี่น่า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 มองน่าซื้อใช่ไหมครับแล้วทำไมพอเปิดปุ๊บเดินเข้ามา สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับของเรานี่พอเปิดมาเป็นไง สมศรีไปเอาแปรงมาลบกระดานเออโรคพระเจ้าอยู่หัวของเงี้ยอะไรก็ไม่รู้วุ่นไปหมดเลยแล้วนี่มันกายภาพเหรอ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันไม่ set up อ่ะเห็นไหมแล้วบรรยากาศทางสังคมที่เราทำไว้อ่ะไอ้โฮมรูมอ่ะ เป็นห้องสนทนาวิสาสะทางสังคมฝึกทักษะทางสังคมครูกับครูคุยกันเออครูกับครูคุยกันครูนักเรียนคุยกันนักเรียนกับนักเรียนคุยกันครูคุยกับชุมชนแล้วปรับอะไรที่มันเกิดขึ้นในในชุมชนมันเกิดอะไรก็ปรับกิจกรรมให้มันเหมาะที่เขาบอกการเรียนรู้ตามสภาพจริง ปรากฏว่า จาก concept ที่ทำไว้ที่กระทรวงศึกษาพอมาถึงห้องเรียนแล้วมันกลายเป็นอะไรทราบไหมครับวันหนึ่งที่ไปโรงเรียนตอนเช้าเด็กนักเรียนหญิงคนหนึ่งก็ส่งจดหมายน้อยให้คุณครูผู้หญิงบอกว่าคุณครูวันนี้ไม่ต้องด่าแล้วแม่ด่าเยอะแล้วเรียนหนังสือเถอะค่ะ อ่าและเด็กที่ไม่มาโรงเรียนเนี่ยเพราะห้องเบื่อห้องโฮมรูมห้องบ่นด่าห้องเก็บสตางค์วันคริสต์มาสห้องเก็บสตางค์วันกีฬาสีห้องอะไรแล้วเด็กมันไม่มีเงินมามันก็ทำไมมันไม่อยากจะมา เนี่ยมันเพี้ยนไปยังไง ไอ้กิจกรรมคาบอิสระก็เหมือนกัน เพราะเด็กเนี่ยเรียนทั้งห้าหกคาบเนี่ยมันเครียดผมก็บอกว่าเวลาที่แปดกลุ่มสาระเนี่ยสาระนะไม่ไม่ใช่วิชานะสาระแปลมาจากภาษาอังกฤษว่า strand สาระตรงนี้เป็นคำบาลีแปลเป็นภาษาไทยแปลว่าแก่นแก่นของความรู้แก่นของ concept ไม่ได้มาสอนเป็นวิชาก็ยังวิชาวิชาอยู่ตั้งแต่ปีสี่สี่ถ้าวิชาก็ซูเปอร์โบว์ เขาเปลี่ยนเป็นสาระมาตั้งปีสี่สี่แล้วแล้วยังพูดวิชาวิชาวิชาอยู่น่ะ ไม่เคยรู้เลยว่าหลักสูตรเขาเปลี่ยนมาตั้งนานแล้วเห็นไหมครับอันนี้เป็นสิ่งที่เห็นไหมครับเพราะเอาแก่นของความรู้มาสอน มาเรียนรู้กันเขาไม่สอนรายละเอียดเพราะการสอน concept ตั้งแต่หลักสูตร สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะ ใช่ไหมครับอันเนี้ย ความคิดรวบยอดหลักการเขาต้องการเห็นว่าถ้าเด็กคิดเป็น concept เนี่ยเด็กจะคิดเป็นระบบได้อะไรต่างๆได้แต่เราไปลงรายละเอียดหมดระบบคิดของเด็กเสียหมด แล้วเขามีกระบวนการ ใช่ไหมครับ กระบวนการสร้างความคิดรอบยอดกระบวนการสร้างค่านิยมกระบวนอะไรต่างๆเนี่ย มีตั้งเยอะตั้งสามสิบกว่ากระบวนการผมนั่งทำกับดรโกวิทวรพิพัฒน์ดรวัลลภกันทรัพย์ดรสงบลักษณะเนี่ยกระบวนการเยอะไปหมดเลย แต่ไม่เห็นกระบวนการที่โรงเรียนเลย เอาหนังสือขึ้นมาอ่านสสวทแบบฝึกอะไรก็ไม่รู้ ไม่เห็นมีกระบวนการเลยถ้ากระบวนการเนี่ยเห็นไหมสืบหาความรู้เราจะสอนความตึงของผิวน้ำเนี่ยเห็นไหมเราเอาน้ำมาตั้งเต็มตรงนี้ไอ้ทักษะสิบสองตัวของวิทยาศาสตร์การสังเกตหรือการตั้งทำนายเนี่ยเราน้ำเต็มตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมเอาคลิปหยิบกระดาษมาลูก ลูกลองทำนายซิว่าถ้าครูเอาคลิปเนี่ยใส่ไปในเนี้ยในน้ำเนี่ยใช่ไหมในน้ำเนี่ยมันมีอากาศมันมีแล้วมันมี คลิปมันเป็นสสารมันเข้าไปแทนที่เนี่ย เอ่อมันจะครูจะใส่ได้กี่ตัวที่ไม่ให้น้ำลดออกมาเด็กบางคนก็บอกสิบตัวบางคนก็ยี่สิบบางคนก็สามสิบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ้าว ทักษะการทำนายได้แล้วใช่ไหมเอาไปเอาไปเอาใครกลุ่มไหนสามสิบกลุ่มไหนยี่สิบก็แบ่งไปแล้วเด็กทำไมครับค่อยๆไปใส่แล้วเด็กก็จะสังเกตแล้วก็บันทึกการทดลองใช่ไหม ก็จะเห็นเลยว่ามันมาแทนที่ผิวน้ำก็จะเริ่มตึงขึ้นตรงกลางใช่ไหมถ้าเราใส่มากๆก็มันก็จะค่อยๆตึงขึ้นใช่ไหม แต่สอนทุกวันนี้กลางหน้ากระดาษความตึงของผิวน้ำในน้ำมีอากาศถ้าเอาของใส่เข้าไปมันไปแทนที่ผิวน้ำก็จะ ตึงขึ้นมาขีดเส้นใต้ไว้นะครูจะสอบ สสวทเศร้ามากเลยนะทำทักษะกระบวนการมาตั้งยี่สิบกว่าปีอะ ไม่เห็นเอามาใช้ เห็นไหมเนี่ย กระบวนการสืบเสาะหาความรู้ในวิทยาศาสตร์น่ะไปดูเลย มาตรฐานของเขาโดยใช้กระบวนการสืบเสาะหาความรู้ แต่สมัยสอนก็คือบรรยายและบรรยาย เห็นไหม เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องมองนะเนี่ยจิตวิทยาก็เหมือนกันใช่ไหม ครูที่เก่งนี่จะไม่สร้างเงื่อนไขกับเด็กถ้าครูที่ไม่เก่งจะทำไมขาดนิดนึงก็ทำไม จะต้องทำไมครับ อะไรคะแนนเป็นเอาคะแนนเป็นเงื่อนไขนั่งนิ่งๆนั่งกอดอกการกอดอกเนี่ยทำไมรู้ไหมครับสมองสองซีกสับสนเลยนะเพราะซีกซ้ายขวาทำงานขวาซ้ายทำงานใช่ไหมกอดอก อ่าเห็นไหมแล้วอะไรอีกไหม เราพูดมากเดี๋ยวมันก็คุยผีเจาะปากให้พูดแล้วไม้บรรทัดคาบปากไว้อ่า อ่าอย่างนี้นะไม่พูดแล้วไม่ไม่ฟังหูเข้าพรรษาแล้วมานี่อ่า มาทำอะไร สุชาติมาด้วย น้ำขึ้นหรือน้ำลงอ่าพวกเราน้ำขึ้นน้ำลงน้ำขึ้นอ่าน้ำขึ้นอ่าน้ำลงอ่าลง แล้วไม่มีมีแค่น้ำขึ้นน้ำลงเหรอแต่ครูมี น้ำอะไรครับน้ำนิ่งดึงมาอีก แต่หารู้ไหมหูเนี่ยโอ้โหเป็นแก่นของเส้นประสาทสมองที่การเรียนรู้แล้วไปทำโทษเขาอะ ถ้าคุณเรียน neuroscience คุณจะรู้เลยแล้วสิ่งที่เราทำเนี่ยไปกระทบกระเทือนการเรียนรู้เขาและให้กอดอกการเรียนรู้นี่ก็เหมือนกัน และแปดสาระที่ดีไซน์หลักสูตรไว้เนี่ย สมองซีกซ้ายคือคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษาตอนเช้าเนี่ย peak มากเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมง บ่ายปุ๊บเนี่ยซีกขวามัน peak ก็ต้องเป็น project ว่าศิลปะดนตรี project ทั้งหลาย แต่นี่ บ่ายยังเป็นอะไรคาบสุดท้ายยังเป็นวิทยาศาสตร์อยู่ ภาษาอังกฤษ พอไปพอไปโรงเรียนปุ๊บผมบอกไปดูเลยเนี่ยไม่ภาษาอังกฤษก็วิทยาศาสตร์เด็กทำไมรู้ไหมลามาเข้าห้องน้ำเป็นแถว พฤติกรรมกลุ่มเขาคณิตลาทีเดี๋ยวคนก็ลาเดี๋ยวคนลาครูก็ไปไปครูอยู่โซโซโพธิสัตว์โตแล้วก็รู้อยู่นั่นแหละ เขาไม่ได้จัดตามอะไรครับประสิทธิภาพของสมอง ระบบการดูแลช่วยเหลือเห็นไหมครับ อันนี้เนี่ย ถ้าการดูแลเขาเนี่ยหลายเรื่องที่จะต้องสร้างความมั่นใจเลยหลายเรื่องใช่ไหมแล้วก็เด็กบางคนที่ เอ่อเขา เอ่อการเรียนรู้ปัญหาการปรับตัวเข้ากับเพื่อนไม่ได้ อะไรต่างๆแนะแนวนะไม่ใช่เป็นวิชาหนังสือนะ สอนยังไงที่จะใช้ภาษาทางบวกที่จะทำให้เพื่อนรู้สึก guilty อ่ะอย่างเช่นจะสอบปุ๊บเนี่ยนะนั่งรออยู่หน้าห้อง เห็นไหมจะเข้าห้องสอบเด็กผู้ชายก็ไม่ได้เงินเยอะเด็กผู้หญิงก็อ่าน หนวกหูมากว่าไปไปฉันดูไม่รู้เรื่อง แล้วมันไปไหม แต่ถ้าใช้ภาษาความรู้สึกปุ๊บเนี่ยถ้าเราสอนเนี่ยสอนเป็นทักษะ การสื่อสารปุ๊บเนี่ย เด็กผู้หญิงคนนี้ก็จะไม่บอกว่าไปไปใช่ไหมจะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะสอบเนี่ย เราดูหนังสือไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยฉันยังเนี่ยยังดูไม่รู้เรื่องเด็กผู้ชายพวกนั้นจะรู้สึกเป็นไงครับ guilty แล้วจะสงบใช่ไหม เห็นไหม อันนี้เป็นสิ่งที่ทักษะการที่จะแสดงความรู้สึกที่จะบอกให้เขาให้หยุดการพฤติกรรมก่อกวนนี่แหละ ไม่รู้ไปสอนอะไรก็ไม่ทราบ เนี่ยบุคลิกภาพการปรับตัว หลายเรื่อง และบุคลิกภาพของเด็กปหนึ่งปเอ่อมหนึ่งมสองอะไรต่างๆเนี่ยบุคลิกภาพเนี่ยยังเป็นวัยรุ่นยังไม่คงที่อ่ะ แล้วสอนเนี่ยผมไปเจอโรงเรียนเนี่ยผมสงสารเด็กผู้ชายมาก มันกำลังเสียงแตกพานเสียงมันแหบอ่ะแล้วให้มันอ่านทำนองเสนาะอ่ะพอมันอ่านปุ๊บมันก็หัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกักครูก็ตีมันอีกอะไรกันนักหนาอะไรเงี้ยไอเด็กคนนั้นเลยเกลียดภาษาไทยไปเลย เห็นไหมครับเนี่ยแค่การจัดการชั้นเรียนเนี่ยแต่ละประเด็นแต่ละประเด็นเนี่ยคุณครูมาทำวิจัยได้ไหมครับ เนี่ยทุกเรื่องได้หลายเรื่องเลย เห็นไหมครับ เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ผมบอกว่างานครูเนี่ยที่เป็นครูมืออาชีพเนี่ย ถ้าเรามองเป็นวิจัยเนี่ยแล้วสามารถจะพัฒนาเด็กผมบอกไงว่านี่ไงการจะสร้างความเป็นพลเมืองมันต้องสร้างจากที่ไหนครับ ในชั้นเรียนตั้งแต่โรงเรียนไปเลยใช่หรือเปล่าไม่ใช่มาเลือกตั้งเลือกตั้งเลือกตั้ง ไอ้กิจกรรมสภานักเรียนอะไรเงี้ยผมว่านั่นก็พีแต่ถ้าอย่างเงี้ยพอเขาเติบโตไปเขาจะเข้าใจเลยใช่ไหมเวลาฝรั่งมันพูดว่า declaration declaration ตรงไหน ทุกอย่างมันมีข้อตกลงทั้งนั้นสังคมต้องมีกติกา law and rule ใช่ไหม เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ทำไมไม่คิด เนี่ยแค่นี้ผมหยิบมาให้เห็นก็ทำไมครับ สร้างนวัตกรรมอย่างอื่นไหมล่ะเนี่ยแค่อะไรนะเราสร้างข้อตกลงกันไว้ปุ๊บเนี่ยเขาจะเห็นเลยแล้วข้อตกลงมันก็จะมามันก็จะเปลี่ยนไปปีแล้วปีเล่าใช่ไหมเด็กเข้ามาปีนี้ก็ไป ทำไมเราไม่ทำ อันนี้ผมอยากจะเห็น ว่า สามารถเอาไปทำไมครับอันนี้ สามารถจะทำได้เลย เห็นไหมแล้วเด็กปัญหาของเราขณะนี้มีเรื่องอะไรการสร้างสัมพันธ์สภาพกับคนอื่นเขาแล้วก็เรื่องการจัดการตัวเอง ถ้าเราสร้างวินัยเชิงบวกปุ๊บเด็กจะรู้จักทำไมครับ รู้จักที่จะควบคุมตัวเอง เห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งโอเคนะอันนี้ก็สามโมงครึ่งผมจะต้องขอยุติ นะครับมีคำถามอะไรไหมครับ เพราะว่าเห็นบางคนอยู่ทองผาภูมิบางคนอยู่ที่อะไรไกลๆอ่ะทางกาญจนบุรีอ่ะ นะครับถ้าให้ผมพูดพูดถึงหกโมงเย็นผมก็พูดได้ แต่คนจะกลับลำบากนะต้องยุติแค่นี้มีคำถามอะไรไหมครับ เห็นไหมผมใช้ power question อะไรรู้ไหม ผมจะยุติแค่นี้แล้วคนกลับบ้านไกลเขามีคำถามอะไรไหม ไม่กล้าถามเลยใช่ไหม
อาจารย์คะ
อะไรนะครับ
ถามว่าการพัฒนา ความคิดชั้นสูงที่ที่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเช่นความคิดสร้างสรรค์เนี่ยค่ะ เอ่อ